สวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายนะอยู่กับผม Kawin ห้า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 กันอีกแล้วครับแล้ววันนี้ครับผมจะมารวมอ่า moment หลายๆ moment นะครับที่ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็นะครับ ไปดูกันเลยครับ
ผมก็คิดว่ารอบนี้ต้องถูกบ้างแหละต้องถูกบ้างก็ได้ไหมแบบนะ ว่าครั้งก่อนผมแทบไม่ถูกเลย <laughs> แต่ก็ถือว่า มันก็หายไปแล้วแหละกับ อันนี้ด้วย เค้กลีออน เดี๋ยวนะไม่ชื่อโปเกมอน ก็อันนี้นะครับ <laughs> เป็นกิ้งกะเป็นคาคาเมเลียนนะครับ
นะครับโมกุระอ่าโมกุระ turtle เต่านะครับ แล้วก็ scorpion ก็ scorpion ก็ scorpion scorpion
ไฮเทคนะครับ หลายคนชอบอพอดูไปก็เพลินๆดีนะ มี character หลายตัวดี แล้วก็ <laughs> รอยยิ้มคุสกะ ตามหลักแล้วมันดูไปพอมันดูไปปุ๊บมันแบบ มันมันแบบ ไม่ค่อยแบบ มันเริ่มเบื่ออะไรแบบเนี้ย คือไม่เรื่องเรื่องพ่อก็เยอะ แบบเรื่องพ่อพระเอกก็เยอะนะครับก็
ไม่อยากเชื่อเลย ว่าคุณพ่อจะทำแบบนี้บอกทีเถอะครับว่าคุณพ่อ
เท่านี้ก็รู้แล้วสินะว่าพ่อของคุณนั้นเป็นคนยังไง
ผมชอบแต่ผมชอบไอ้พระรองนะมาค่า <laughs> ผมชอบที่สำเนียงญี่ปุ่นมันไปมาค่าไม่ใช่มักเฉยๆนะครับมาค่า มาค่า ชอบชอบตัวพระเอกด้วยเอเอมุ ผมให้มากกว่าโฟเซ่อะ rank S มากกว่าโฟเซ่ การ์ดดูอันมีประโยชน์หมดหมดหมดนะของ เอ โอ ดีนะยกเว้นไอไอการ์ดเซอร์ไวอะ <laughs> ที่มันเอามาโชว์เล่นนะ <laughs> ไม่ไม่ทำอะไรไม่ได้เลยมาโชว์เล่นแล้วก็ตาย คาบุกิ แล้วก็แค่เนี้ยผมจำที่เหลือไม่ได้ละ คือผมมีแบบ คือมันจะมีบางตัวที่ดีไซน์ผมจำได้อยู่แต่คือผมจำชื่อไม่ได้ไงมันทุกตัวมันลงท้ายด้วยกี่อะกี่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 อะไรสักอย่างอะ กระแทก ไม่ ฮัลโหล โนบิฮาตาริ พัดลม เหลือนะมันมีตัวชื่อริวเกนหรือเปล่า Kamen Rider ริวเกน มีหรือเปล่าทำไมผมรู้สึกว่าเหมือนมี
浮世エース仮面ライダーギーツ菅秀吉。
พระเอก พระเอกหรือเปล่า พระเอกใช่ใช่พระเอกไหม
桜井景は仮面ライダータイクーン
พระรองเหรอ
佐藤龍我。
พลอง player สองนะครับพลองหน้าตาดูใช้ได้นะ ผมไม่จัดหน้าตา <laughs> ไม่ดิ ผมไม่จัดหน้าตาหน้าตาดีกว่า เดี๋ยวนี้มันเอา มันเอาคนประเภทนี้มาเล่นเป็นพระเอกแล้ว <laughs> ผมไม่ระบุว่าเป็น ประเภทนี้คือประเภทอะไร ทัสเกตแพนด้า เอ้ย แพนด้าครับพี่ อ๋อที่เอาไว้สู้กับ worm อะครับ worm หนอนเหรอครับ ก็ถูกครึ่งหนึ่งครับ
พอพระเอกเนี่ยแปลงร่างเป็นกีสร่างวอเตอร์แล้วนะเสร็จแล้วเขาก็ทำการสู้กับจามาโตะนะครับต่อนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยซึ่งร่างเนี้ยมันก็ทำอะไรได้ไม่มากหรอกเนาะมันก็ฉีดน้ำได้ ซึ่งก็มันก็ไม่ได้ช่วยเท่าไหร่หรอกก็เลยเอามาฟาดแทนนะก็ได้ผลนะเนาะ โอ้โอดินกับอิคาซึจินกประทานนกนะครับ แต่เป็นโดโดกับนกอินทรีนะครับ โดโดกับนกอินทรีโดโดเป็นจริงนะผมชอบการที่ อิคาซึจิมีตัวตนอยู่นะผมผมไม่รู้ว่านั่นแปลว่าอะไร แต่ผมก็ยังจะพูดออกไปอยู่ดีนะครับ ต่อไปนะครับ <laughs> จี สาม กับพิศาจ ใช่ผมเลือก จี สาม จริงๆเหรอ มันต้องไปที่ปีศาจดิ แต่ดับเบิลผมก็ชอบมากๆนะครับ เนี่ยผมกดให้ตอนนี้เลย อันดับสิบห้านะครับ คนที่คุณคาดไม่ถึงแน่นอนนะครับ <laughs> พระเจ้าของโลก Mirror World นะครับมาสไรเดอร์โอดินนั่นเองนะครับ ฆ่าทั้งหมดศูนย์ตัวนะครับ แล้วตายทั้งหมดสองรอบนะครับ อันดับที่สิบเอ็ดนะครับมาสไรเดอร์ซีเซอร์นั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นมาสไรเดอร์ที่น่าสงสารที่สุดนะครับ ไม่รู้ว่าน่าสงสารที่สุดในมาสไรเดอร์ทุกตัวเลยหรือเปล่านะครับ แต่น่าที่แน่ๆคือน่าสงสารที่สุดในริวคิแน่นอนนะครับ เขาฆ่าทั้งหมดหนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัวเขายังฆ่าได้นะครับ แต่คือเขาตายทั้งหมดสี่รอบเลย <laughs> นะครับทำให้เป็นไรเดอร์ที่ตายเยอะที่สุดในเรื่องริวคินั่นเองนะครับ อ่าคือมันเอามีดไปแทงซีเซอร์นะครับ ทั้งสองคนเลยนะครับ ก็เลยเป็นการถือว่าฆ่าด้วยกันนะ <laughs> แต่เป็นการฆ่าด้วยกันที่แบบ แย่มาก เอาแม่งเอามีดไปแทงซีเซอร์แบบตรงๆเลยครับ ซีเซอร์บอกเฮ้ยขอพริกไทยหน่อยแม่งเอามีดไปแทง เสียบซีเซอร์นะครับ แล้วก็ มาถึงอันดับหนึ่งครับ ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ คนที่เวรที่สุดและฆ่าไรเดอร์มากที่สุดนะครับนั่นก็คือ อันดับที่หนึ่งนะครับมาสไรเดอร์โอจานะ
เออตายได้ทั้งหมด สามรอบนะครับ และฆ่าคนไปทั้งหมดแปดไรเดอร์ด้วย <laughs> ฆ่าไรเดอร์ไปทั้งหมดแปดตัวด้วยกันนะ โอจานะครับฆ่าไก่โซดาเอ็มเพอเรอร์แล้วก็ไลอานะครับในเรื่องริวคีหลักนะครับฆ่าทั้งหมดสี่ตัวในเรื่องริวคีหลักนะครับแล้วก็ในหนังสิบสามไรเดอร์นะครับฆ่าซีเซอร์ไปนะครับแล้วก็ใน spin-off นะครับฆ่าไทเกอร์โซดาและไนท์นะครับสามตัวใน spin-off นะครับ โอ้ my god โอจา
ขึ้นกับโอ้ยเฮ้ย ท่านผู้ชม คิดว่า มันเหมือนอะไรหรือเปล่า ผมขึ้นข้ามให้ครับ นี่คือปกคลิปที่เอาไรเดอร์สองตัวมาไอ้นี่กันนะครับ ผมสุ่มไรเดอร์สองตัวมาสู้กันนะครับ แล้วผมปกเนี่ยผม ผมคิดว่าสองตัวให้เป็นเฮอร์คัสกับนัคเคิลนะครับแล้วมันก็ไปอยู่ผมก็ใส่เข้าไปในปกครับ เฮ้ยแล้วสองตัวนี้มาสู้กันจริง
อ้าว ไม่ <laughs> โอเคนะ
คาบุกิเหรอ อ่ะ
แล้วนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาไม่เราจะเขียนมาค่ะ เราจะเขียนมาค่ะ มา ไอ้น่า
จริงเหรอ โฆษณาเด้งอะ Out of context
อะไรนะนานี่
อะไรนะกูแค่เรื่องที่เดินผ่านมาจำใส่ซอง
お前はもう死んでる。何？いや
ปูแดกมันซะ ฮะ
เพื่อน
ฮะ
ท่องคูกาถึง จี โอ ให้ได้เร็วที่สุด
กิกเกโตโลคิฟาเบฮิบิกิขับโดเดโนคิบาริเคดับโนโฟเซวิสาเกโมไดกอนเนเซบิกิโอ
ผมเอาอิจิโกะนะครับหรือไรเดอร์หนึ่งนะครับถึงกีสเลยนะครับก็คือตัวใหม่ล่าสุดนะครับ อิจิโกะนิโกะวิสาไรเดอร์แมนเอ็กอมาซอนซองเกอร์สกายไรเดอร์ซูเปอร์วันซีคอร์แบ็กแบ็กเอชินแซดโอเจคุกาฮิโตริคิฟาเบฮิบิกิคาโบโตเดอคิบะเดเคดับเบิลโอโฟเซวิสากัมโมไดโกเอ็กเอ็มบิวจีโอซิโรวันเซเวอร์รีไวกีด มา กับบูส โอ้ยยังเป็น โอ้ย ผ้าคลุม สีทอง พูดจริงพูดเล่นเนี่ย